เกาะนั่นไป
ธรรมะสวัสดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเอาบุญอีกเด้อค่ะ ผู้ดีสียังไม่พอก็เลยเอาสีมามอบถวายเพิ่ม พูน ปาลังกับพญายเตี้ย พญายเตี้ยจะเป็นคนหล่อนะคะ จะขัดพระประธาน เพิ่นกำลังฉีดน้ำ พระประธานมาสาธุน้ำกันเด้อค่ะ มาสมแซมท่าสีใหม่ บำรุงพระพุทธศาสนาองค์พระประธาน วัดป่าหนองสะแนน ค่ะ
เออคนนี้เสียบคนละ
คุณอา องค์นั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ สององค์กำลังเฮ็ดอยู่ค่ะ และผนังก็สิได้ทาสีใหม่แล้วค่ะ
อันนี้แปลงอย่างนี้คนนี้เสียบแปลงก่อนคนนี้โลคนนี้โลเป็นทอด
ก็เลยเอาสีมาเพิ่มเหมือนค่ะ ค่ะ นี่ค่ะโอ้ยผู้ใดอยากเป็นคนหล่อคนสวยก็มาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะ
คุณเดินไปพิษมาไหม
โมทนาบุญน้ำกันเด้อค่ะ มาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะสาธุน้ำพญายเตี้ย
นี่โลดไปสร้างสีข่อยไปสร้างอะไร
เอามันก็ได้บุญเนาะไอ้ยายหลังไอ้ลุงเนี่ยก็ดูแล้วฝากบอกแล้วอานิสงส์ชาติหน้าจะเกิดเป็นช่างสี
โอ้ย เว้าคักนะ
โอ้ยเฮ้ยจะไปทีก็นั่นไง
เออ
เอาทาสีเนาะ
อืม
ที่นี่เลย เป็นซาลาวันที่ได้โตเป็นหนังอันนี้ก็จะเป็นผู้นำเฮา
สาธุสาธุ
เอาอันนั่นบ่นั่นน่ะ
ก็ไปแซงผมไปด้วย
เอา
เอาบ่
เอา
อีหยังจังว่าอีหยัง
อะไร
อ๋อสเปรย์เหรอ
เออ
อย่าไกลไปเปิดอย่าไกลวันนี้หนึ่งกับถือสายอย่างไปเปิดน้ำ